เกิดขึ้นณจุดนี้เท่านั้นเองครับท่าน โอเคนะไม่งงนะ งงตรงนี้ยุ่งนะเอาไปต่อไม่ได้นะ นี่ไงครับ นี่แหละคือน้ำหยดแรก ไฮโดรเจน2ตัว2อะตอม ที่เขาว่า นะครับ จบนะครับ นี่คือน้ำหยดแรกเกิดขึ้นตรงนี้ ใช้เวลายาวนานมันก็หลายหลายหยดของมากมายก่อนจนกระทั่งเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร จบนะครับนี่คือน้ำหยดแรกทีนี้ ต่อมาหัวข้อที่สองลุงหงอกรู้ได้อย่างไร อธิบายมาส่วนนี้แล้วก็หวังว่าคงจะตามทัน นะ ลุงหงอกรู้ได้อย่างไร ลุงหงอกอธิบายสิ่งนี้มาทั้งหมด4ศาสตร์ ศาสตร์ที่หนึ่งก็คือธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ในที่แห่งนี้ไม่ใช่ท่าพระจันทร์และก็รังสิต แน่นอน หากแต่เป็นศาสตร์ของธรรมชาติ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  ไอ้ธรรมชาตินี่มันมีกลไกอัตโนมัติ นี่คือกลไกอัตโนมัติครับ อัตโนมัติไม่สามารถศึกษาได้ทางวิทยาศาสตร์ไม่มีทางศึกษาได้ ไอ้ตัวแรกที่ว่ามันเป็นอัตโนมัติ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มีผู้คนตามหลายยุคหลายสมัยกันมามันไม่มีคำตอบ เอาเดอะก็อดสร้างกันแล้วกัน นะผู้สร้าง เดอะก็อดผู้สร้าง ไม่ต้องไปถามหาว่าใครสร้างก็อด อย่าไปถามตรงนั้น นะ ให้ถามว่าที่บอกว่าก็อดสร้างผู้สร้างเนี่ยถามว่าสร้างมาแล้วนานเท่าใด เอาตรงนี้ต่างหากคนที่อธิบายเรื่องของผู้สร้างผู้สร้างหรือว่าพระผู้สร้างเนี่ยหรือว่าเดอะก็อดสร้างเนี่ย นะ อย่าไปถามหาว่าใครสร้างก็อด มันยิ่งไกล เมื่อเวลาสร้างแล้วใช้เวลานานเท่าใดลุงหงอกก็บอกแล้วเมื่อกี้นี่ เอาโมเลกุลของแข็งทั้งหมดมารวมกัน รวมกับโมเลกุลของน้ำรวมกับตองของอากาศนั่นคืออายุของโลกใบนี้นั่นคือนานเท่าใดไปนับเองนะลุงไม่เกี่ยวนะเอาลุงรู้อย่างเดียวก็มาเล่าสู่กันฟังตามคำถามที่ว่านี้โอเคไหมครับ จบนะเอาละไปต่อ ลุงรู้ได้อย่างไรหนึ่ง รู้ได้โดย รู้เข้าใจดีศาสตร์ของธรรมชาติ ยืนพูดอยู่เนี่ยทั้งดุ้นเลยนะนี่คือธรรมชาตินะเกิดมาตามกรอบอ้างอิงของธรรมชาติล้วนๆไม่มีวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องเลยยกเว้นที่ใส่นี่คือวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เนี่ย ที่มือก็วิทยาศาสตร์ ใช่ไหม ที่สวมใส่นี่ก็วิทยาศาสตร์โอเคไหมครับ แต่โดยเนื้อในจริงๆคือธรรมชาติล้วนๆเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์มันน่าจะอยู่กองหนึ่งนะ เอาไว้ห่างตัว สำหรับลุงเนี่ยเอาไว้ไกลๆตัวลุง <laughs> โอเคไหม มาตัวนี้คือธรรมศาสตร์ธรรมชาติศาสตร์ธรรมชาติทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะรู้เรื่องราวของตัวเองทีนี้อ้าว ทีนี้ลุงบอกว่าลุงรู้จักตัวเองทีนี้ รู้ตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนของตัวเองนี่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมตามแนวทางของพุทธศาสตร์ที่ให้ไว้ มาแล้วสองศาสตร์แหละ เห็นไหม ศาสตร์ที่สองคือพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์นี่มันแปลว่าเป็นศาสตร์ของพระพุทธเจ้าให้ไว้แก่ประชาชนชาวโลกซึ่งไม่ใช่ศาสนานะครับ พุทธศาสตร์ ไม่ใช่ศาสนานะ <laughs> ศาสนามันเป็นบัญญัติ โอเคไหมครับ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นคือศาสนา พุทธศาสตร์ ไม่ใช่ นานะ 84,000 พระ 80,000 อะไร 4,000 ใช่ไหม 84,000 เอาใช่ 84,000 พระธรรมขันธ์ นั่นคือ ธรรมชาติล้วนๆในตรงนั้นนะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติเป๊ะ แต่ไม่ใช่พุทธศาสตร์ ถ้าศาสตร์พุทธเจ้าก็คือเรื่องของพระธรรม พระพุทธเจ้าค้นพบพระธรรมพระพุทธพระธรรม สิ่งเหล่านี้มีแต่พระอรหันต์จะรู้ตาม ถ้าไม่ถึงขั้นนั้นไม่มีสิทธิ์รู้ตามได้เลย แต่ก็มีการลดหลั่นเนาะ อรหันต์ อนาคา สกิทา แล้วก็โสดาบัน มนุษย์กลุ่มนี้ฮะจะรู้ตาม กลุ่มอื่นก็ไม่น่าจะ เข้าไปสู่ร่องรอยตรงนี้ได้ แต่ทั้งหมด มันก็ต้องปฏิบัติตัวตน รู้ตัวตนเข้าใจตัวตนเห็นตัวตนจนหมดตัวตนของตัวเราเองนั่นเอง ก็แปลว่าจะต้องรู้ความจริงสามประการทุกข์สมุทัยนิโรธ จึงจะรู้กับสิ่งที่ลุงกำลังเล่าตรงนี้ ครับส่วนมรรคมี8ข้อเอาว่างห่างไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอามารวมกันเนี่ยมันตีกัน ทุกข์สมุทัยนิโรธแปลว่าต้องรู้อดีตทั้งหมด ต้องรู้ด้วยอะไร พุทธศาสตร์ศาสตร์พระเจ้าให้กับชาวโลก มีคำว่ามีตาทิพย์มีหูทิพย์นะครับเรื่องราวของอภิญญาทั้งหมดเลยครับ จึงจะรู้ตรงนั้นได้ อภิญญา5บวก1ต้องรู้เรื่องราวอภิญญา5ทั้งหมดจึงจะรู้ตรงนั้นได้แปลว่ามันต้องเอาศาสตร์พุทธศาสตร์เข้ามาเป็นตัวรองรับในการอธิบายในสิ่งที่ลุงกำลังเล่าให้ฟังอยู่ในขณะนี้ว่าน้ำหยดแรกเกิดได้อย่างไรก็รู้ได้โดย ไต่ตามแนวทางของ พุทธศาสตร์ให้ไว้กับชาวโลก โอเคไหม อธิบายผ่านวิทยาศาสตร์ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็แค่2ตัวไฮโดรเจนกับออกซิเจนที่เขาว่า ชัดเจนไหมครับ แต่พระเอกของเรื่องคือจิตศาสตร์ครับเรื่องจิต จิตต้องบริสุทธิ์อย่างเดียว จึงจะตรงนี้ได้ ถ้าจิตบริสุทธิ์ปุ๊บมันจะเป็นค่าคงที่ทันทีครับ สิ่งเดียวค่าคงที่ทันที จิตบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะรู้ค่าคงที่ ถ้าใช้ภาษากำกับ มันก็ตอบว่าเป็น set zero คือเวลาเป็นศูนย์ set zero เวลาเป็นศูนย์ภาษาพุทธกำกับคืออากาลิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ ปัจจตังสิ่งนี้ จะรู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตน ท่านก็เหมือนกันถ้ารู้ได้ แม้แต่อาชีพของท่านทุกวันนี้ท่านก็ต้องรู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตนของท่าน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันยิ่งใหญ่กว่าอาชีพของมนุษย์นะ ยิ่งใหญ่กว่าเพราะเรื่องราวของธรรมชาติทั้งสิ้น งั้นใครเข้าไปถึงตรงนี้จะรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคนนั้นเขาจะเผื่อแบ่งปันอย่างไรก็สุดแต่เขาแต่สำหรับลุงเมื่อรู้ได้ส่วนตัวส่วนตนลุงก็นำมาเผยแพร่เผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันได้กรุณาพิจารณาตาม ชัดเจนไหมครับครบยังครับสี่ศาสตร์ ย่นย่อเยอะเนาะ สี่ศาสตร์นี่ย่อจักรวาลนั่นเนี่ยรู้ไหม <laughs> ไม่ใช่ย่อโลกธรรมดานะรู้ไหม โอเคไหมครับ พอได้นะพอได้นะ น่าจะแค่นี้ก็พอถ้ามันมากไปกว่านี้มันจะแตกตัวออกไปหลายๆอย่าง ก็ถือโอกาสขอบคุณ ที่ท่านติดตามก็ไปเห็น over acting ของลุงเนาะในวันที่22เฮ้เฮ้ นะ keyword ที่ฝังไว้ตอนนั้นคือ pure wisdom ต้อง pure wisdom จึงจะรู้ค่าคงที่นี้ครับท่าน ปัญญาต้องบริสุทธิ์อย่างเดียว นะ แล้วก็ pure energy pure จิต pure mind and pure body มัน pure ทั้งหมดครับท่าน จึงจะรู้ตรงนี้แล้วก็บรรยากาศนั้นมันเกิดขึ้นมามันโอ้โห ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างหลายคน ตกใจกับลุงเพราะว่ามีขันสายล่อฟ้าอย่างดีเลย ลุงก็เอ๊ะ ถ้าลุงบอกว่าลุงรู้จักมันดีทำอะไรลุงได้หรอฟ้าผ่าเนี่ย เห็นไหมครับ ท่านที่ ไม่รู้ไม่เข้าใจก็กลัวเป็นของธรรมดา ส่วนทางฝั่งลุงนอกจากจะรู้และเข้าใจแล้วก็ยังเข้าถึงด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะ มี ฟ้าผ่าเหมือนกับที่เคยได้ยินได้ฟังกันมาตลอดโดยต่อเนื่องนะครับไม่น่าจะมีเนาะ ถามว่าดีไหมครับฝนตกใช่ไหมครับนี่มันเดือนมีนานะครับ ความจริงสำหรับลุงเนี่ยลุงประกาศทำฝนปีนี้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2565 ที่ เขาวงพระจันทร์อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี วันนั้นก็มี over acting เหมือนกัน ฝนมันก็ลงมาพอดีเหมือนกัน นะ ก็โอเคแหละ ครั้งต่อมาก็ไปทำให้ฝนตกนู่น จังหวัดชัยภูมิ เจดีย์พระธาตุชัยภูมินู่นนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่ผ่านมาวันที่ 22 มีนา ที่นั่นนะ สถานที่จริงๆ ก็คือที่มันฝนตกจริงๆ ก็คือสถานที่ที่ทัชสตาร์รีสอร์ท เวลาก็ประมาณ 1 ทุ่มตรงนั้นนะครับ แปลว่ามัน โอ้โห สิ่งแวดล้อมมันให้ไปทั้งหมดเลยครับผม ง่ายๆ คือ แม้แต่ธรรมชาติยัง confirm ลุงหงอก Pure Energy สาธุ อามิน อาเมน โอม แอน อามิตาพุทธ จบข่าว ครับท่าน พอไหมครับ